วันนี้กลับมาพบกับ Channel เข้าครัวทำอาหารกินได้เกือบอร่อยนะครับผม วันนี้เราจะนำเสนอเมนู ผัดดอกหอมน้ำมันหอยนะครับผม เราจะมาเอาใจคนที่ไม่ชอบกลิ่นฉุนของดอกหอมนะครับผม ไปดูวิธีทำกันเลยนะครับผม ก่อนอื่นเราก็ตั้งน้ำให้เดือด หั่นหอมตามที่ชอบนะครับผม หลังจากนั้นก็ใช้หนังยางรัด แล้วนำลงไปต้มนะครับผม ต้มจนกว่าต้นหอมจะสุกนะครับผม หลังจากที่ต้มสุกแล้ว เราก็ตักดอกหอมขึ้นมาวักพักไว้ในจานนะครับ หลังจากนั้นเราก็เตรียมวัตถุดิบนะครับผม วัตถุดิบก็จะมีดอกหอมหั่นนะครับผม กระเทียมสับ น้ำมันหอย ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย น้ำมันพืชนะครับผม เราไปดูวิธีทำกันเลยนะครับผม ก่อนอื่นเราก็ตั้งน้ำมันในกระทะให้เดือดนะครับผม หลังจากน้ำมันเดือดแล้ว เราก็นำกระเทียมที่สับลงไปผัดนะครับผม ผัดไฟอ่อนจนกว่ากระเทียมจะเริ่มหอมนะครับผม พอกระเทียมเริ่มหอมและเหลืองแล้ว หลังจากนั้นเราก็เติมน้ำเปล่าลงไปนะครับผม พอเติมน้ำเปล่าได้ที่แล้ว เราก็ปล่อยให้เดือดสักพัก หลังจากนั้นเราก็ปรุงรสด้วยน้ำมันหอย ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทรายนะครับผม วัตถุดิบในการปรุงรสแล้วแต่คนที่ชอบนะครับผม ชอบเค็มชอบหวานชอบเปรี้ยว เราก็ปรุงตามรสที่เราชอบนะครับผม พอปรุงหรือเคี่ยวน้ำได้ที่แล้ว หลังจากปรุงรสเสร็จเรียบร้อย เราก็นำดอกหอมที่เราพักไว้ นำตักน้ำซอสที่เราเตรียมไว้ราดลงไปนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเมนูผัดดอกหอมน้ำมันหอยนะครับผม เมนูนี้อร่อยนะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบดอกหอมที่ฉุนนะครับ